สปริกลิง นี่ ใช้ครีมถ่างสปริกลิงถ่างนะครับ ผมเอาไว้ทำงานชะโดมันค่อนข้างจะแข็งนิดนึง โอเคเราได้แล้วเราก็จะใส่ กับตัวหน้า ปึ๊ก กันมันขาดด้วยครับ นะครับใส่สปริกลิงบนหัว ไม่ถนัดด้วยทำคนเดียว ไอ้ก็สปริกลิงตรงหัวนี่นะครับ ถามว่าขาดไหมมันก็มีโอกาสขาดนะครับแต่ก็มันก็ ของแบบเนี้ยนะทำไปหลายๆตัวก็ได้ถ้าอยากจะใช้ก็ <laughs> เอาใช้เป็นครั้งคราวครับ ทำเล่นๆสนุกๆต่อไปก็จะมีตัวเบ็ด นะครับตัวเบ็ดตัวนี้ นะครับ ผมจะทำแบบรวบๆไปแล้วกัน จะไม่พิธีตีตองมากเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลา TikTok เวลามันน้อย นี่แล้วก็สปริกลิงมาบีบเหมือนเดิม ใส่ท้ายครับ โอเค มันแข็งครับสปริกลิงอันนี้ผมเอาไว้ทำเหยื่อชะโด ไว้ทำ spinnerbait ค่อนข้างหนีบยากเลยครับแข็งมาก โอ้โหเกินเวลาแล้วนี่หว่านะ โอเคได้แล้วนะครับแล้วเราก็จะจับมาใส่ นะครับกระหาง ปุ๊บ
มันเป็นละมาลงกงกิง
พอเราใส่ได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เอาตัวเบ็ดครับร้อยเข้าไป ตัวเบ็ดนี่ครับร้อยเข้าไปเลย ร้อยให้มันหงายขึ้น ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ตะกั่วอันนี้ เปิดดูเลยครับผมจะใช้อยู่ราวๆประมาณสัก ตัว3 กรัมอะไรตัว B นั่นแหละ3 กรัม ประมาณนี้อันนี้ โอเค ออกมาเพียบเลย แล้วเราก็เอาไปใส่นะครับตรงนี้ ข้อหางเนี่ยนะครับสปริกลิงเราบิดเอามาตรงข้อเดียวมา ตรงข้อเดียวปึ๊กให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้แล้วเราก็เอาตะกั่วเนี่ย มันเป็นตะกั่วแบบผ่าแบบนี้ครับ แบบผ่า มองเห็นไหม นี่ครับแบบผ่าแล้วเราก็ใส่ตรงสปริกลิง ปึ๊บ แล้วเราก็บีบ นี่ครับแค่นี้ครับมันก็อยู่แล้ว ทีนี้ตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับเราไม่ต้องพันตะกั่วฟิวก็ใช้งานได้ถ้าเกิดเราอยากให้มันหนักหน่อยนะครับตรงก้านเบ็ดเนี่ยไม่มีส่วนนะครับ ตัวทำงานก็คือตัวฝาเราพันไปเลยกี่รอบก็ได้ ครับเสร็จแล้วฝาเบียร์ กระโดดได้นะครับตอนเราจะทำให้มันสับนี่ครับสำคัญเลยใช่มันสับดีหรือไม่ดีนะมันอยู่ที่หน้าองศาตรงนี้นะครับเราสามารถเอานิ้วเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยดัน ให้มันงอแหงนขึ้นครับยิ่งมันแหงนมันจะยิ่งสับถี่ขึ้น ตับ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 เลย ยิ่งเรางอยิ่งจะสับถี่ขึ้นเนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ กบกระโดดจากฝาเบียร์ อยากได้สีเขียวก็ใช้เบียร์ช้างครับอยากได้ขาวแดงก็ใช้ลีโอ โอเคครับ